กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนี่ครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับในช่องนั่งปั่นทั้งวันทั้งคืนนี้ครับ ฝากกันไว้หน่อยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดไข่ด้วยนี่ครับผม จัดไปครับวันนี้มากับเกมแม่สาวคาบอยนี่ครับเปิดเสียงเกมก่อน มา จะดีหรือเปล่านี่ครับฝากกันหน่อยนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มนะสามารถเข้ามารับตารางการแตกกันฟรีได้เลยนะครับมีแจกให้ทุกวันนี้ครับ เอาไปเล่นนี่ครับตารางแตกนี่ชัวร์แน่นอนนี่ครับใครที่ดูอยู่นี่ครับ แอดไข่รับรองนี่ว่าสุดจัดประหลาดบอกแน่นอนครับมาวันนี้จัดไปครับแม่สาวคาบอยครับ bet ที่ห้าบาทเลยในการนำทุนไม่แค่สี่ร้อยบาทนะครับจะดีหรือเปล่าก็ ทั้งวันทั้งคืนเลยครับปั่นวันนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องใหม่กันด้วยนะครับผม มายังไงครับ bet ห้าบาทไปเลยนะ ลองดูสัก สี่ห้าหมุนนี้ครับไป สัก ยี่สิบหมุนแล้วกัน ขอ free game หน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรครับทุนเยอะนี่ก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆครับ ขอมันแตกต่อยอดสักนิดสักหน่อยก็ถือว่าโอเคนี้ครับวันนี้เออ ทั้งวันทั้งคืนแล้วนะครับไม่แตกเลยนะครับวันนี้จะแตกหรือเปล่า <laughs> ก็น่าจะไม่แตกนะครับ ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่แตกก็ค่อยเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆนี่ครับ เอ้ยวายกำลังมาครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยขอหนักๆหน่อยเออมาครับหกสิบบาท ไหลเอต่อสวยงาม เริ่มมาเลยครับเริ่มมาเลยครับผม ใจเย็นๆนี่ครับเริ่มมาอย่างนี้ก็ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แล้วรองนี้ครับ มันต้องแตกแน่นอน ยังไงเออสวยครับผมเคมาหรือเปล่า หรือว่ามันต้อง auto วะเฮ้ย free game ยังไงขอ free game รอบหนึ่งขอได้ต่อยอดหน่อยโอ้โหเลยแม่ โอ้โหเลยไปสองตัวครับผม เย็ดเค โอ้โหกาจะแตกอยู่แล้วครับไม่เป็นไรไปครับ auto ไปสามสิบหมุนเลยแล้วกันนะครับ เผื่อว่า auto มันจะดีนะลองดูก่อนนะครับ บางครั้งกดมือเองก็ไม่เข้านะปล่อย auto ไปเลยครับมา เฮ้ยขอหน้ากากโอ้โหขอวายสวยครับจังหวะนี้ยังไงไหลต่อครับโอ้โหหนึ่งร้อยกว่าบาท เออเพิ่งจะมานะครับ ไปครับเราก็ได้มาครับรางวัลก้อนโตครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะผมเนี่ยผมบอกแล้วปล่อย auto ไปไหลแน่นอนครับผม ไปต่อครับ กดโทโบไหม ไปครับโทโบต้องลองโทโบสักหน่อยละโทโบนี่ free game เข้าง่ายนะ ผมว่านะ มา ต้องแตกแล้วล่ะเออสวย สลับกันไปสลับกันมานะครับ มา เริ่มเข้านะครับผมบอกว่า ต้องใส่ bet สิบบาทแล้วกันนะ อ่า สวย free game มาโอ้โห bet สิบบาทครับ สวยงามพระรามแปดครับผมจังหวะนี้ครับ เอาเรื่องนะเพิ่ม bet ปุ๊บเข้า free game ปั๊บนี่ครับ แหมมันดีจริงๆตามช่วงเวลาเลยนี่ครับ ยังไง อีกเจ็ดหมุน เฮ้ยอย่างเงียบดิโอ้โห มาครับจังหวะนี้สวยวายต่อหรือเปล่า ไม่ไหลเลย เป็นสิบบาทนะเว้ยโอ้โหเหลืออีกสี่หมุนครับน่าจะเกลือนี่ครับวันนี้ โอ้โห free game bet สิบบาทครับน่าเสียดายครับ ไม่เป็นไรนะถ้ามันแตกไม่เยอะอย่างนี้ก็ เราต้องเพิ่ม bet ไปต่อครับผมอย่าไปหยอมมันครับอย่าไปกลัวนะครับผม มา โอ้โห bet สิบบาทครับได้เจ็ดสิบสองบาท ไป ลอง bet ยี่สิบเลยแล้วกันนะครับ ไปครับปิดโทโบนะ ปิดโทโบไปก่อนนะครับผมไป วันนี้ลองดูสักสิบหมุนครับผม ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ต้องแตกมา combo หนักหน่อยนะครับ เมื่อกี้มันเข้าน้อยนะ มันน่าจะเข้าต่อเนื่องนะครับแต่ไม่รู้จะเข้าตอนไหนนะครับ free game นะ เออสวย ไหลไป สวยงามครับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับมาครับผม free game ไม่ต้องง้อครับผมจังหวะนี้ครับแล้วก็แตก combo มาข้างนอกครับเจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับผม โอเคเลยนะจังหวะนี้ ไปต่อไม่รอแล้วนะครับผม อุ้ยโอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> เมาส์ไปโดนพอดีครับแล้วโอ้โหแตกเลยครับเข้า free game ครับ bet ยี่สิบบาทครับสวยงามผมบอกแล้วครับเมื่อกี้มันแตกน้อยมันต้องแตกให้เราอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับ อยู่ที่ว่ามันจะแตกหนักหรือเปล่าครับหรือว่าจะเกลือเหมือนเดิม เอ๋ยไม่มีวงไม่มีวายเลย bet ยี่สิบบาทนะเว้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ถือว่า แตกข้างนอกเอาก็แล้วกันนะ ผมว่านะไม่ต้องง้อ free game นะครับมาแตกข้างนอกกันดีกว่านะ โอ้เข้ามานะแต่ก็ไม่ไหลครับไม่วายเลยครับ สองร้อยแปดสิบบาทครับ bet ยี่สิบบาทตอนนี้ก็ถือว่าเกลือมากๆเลยนะครับอีกหนึ่งหมุนครับผม โอ้โห โอ้โหมาครับสองร้อยสี่สิบไม่ไหลด้วยครับผม <laughs> โอ้ย ท้อใจกับ free game เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมไปต่อเรื่อยๆครับ รอแตกข้างนอกเอาก็ได้นะครับจังหวะนี้ ยังไง ไหลหรือเปล่าขอ combo ข้างนอกนี่แบบสุดจัดปลัดบอกได้ไหม น่าจะไม่เข้านี่ครับ bet ยี่สิบไม่เป็นไรครับตอนนี้มีพันเจ็ดแล้วนะฝั่งแค่สี่ร้อยนี่ครับ ถือว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไป ลองกดมือเลยดีกว่านี่ครับเผื่อมันจะดีขึ้นนะ auto ไป สวย เออสวย เฮ้ย auto สวยว่ะเฮ้ย auto สวยว่ะจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โห มาแล้วผมบอกแล้วต้อง auto เท่านั้นครับ โอ้ สลับกันไปสลับกันมานี่ครับมันถือว่าดีนะผมผมเชื่อว่าอาจเป็น trick อย่างหนึ่งนะครับในการเล่นนะ สลับสลับ auto ไปสลับ auto มานะครับ มันก็ น่าจะแตกแน่นอนไปสลับกันไปสลับกันมาครับผม ไปต่อครับ สามพัน บาทแล้วไปยี่สิบบาท ถือว่าแตกข้างนอกนี่ครับ free game ไม่ได้เรื่องเลยนี่ครับ แต่น่าเสียดาย โอ้ free game bet สิบบาท free game bet ยี่สิบนี่ครับไม่เข้าเลยครับผม ไม่เป็นไรครับ ต้องรุนกันต่อครับผมจังหวะนี้ โอ้โหเริ่มจะเงียบแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงอย่าเพิ่งเงียบครับผม อือหือ อือหือ โอ้โห free game มาหรือเปล่า free game ไม่เข้าครับผม แหม มา free game มาหรือเปล่าเออสวยงามครับพระรามแปดครับจังหวะนี้ bet ยี่สิบบาทเหมือนเดิมครับ เฮ้ยรอบที่สามนี้มันต้องแตกหนักแล้วว่ะ ผมว่านะ รอบที่สามมันต้องเอาแล้วนะครับทุกคน ถ้ารอบนี้แตกไม่หนักก็ต้องเลิกเล่นกันแล้วนะครับโอ้โหถือว่าแตกข้างนอกก็ดีกว่านะครับ เออมาครับหมุนแรกก็เอาเรื่องเลย เฮ้ยอย่าบอกว่าฟรีในฟรี แม่ มาแนวนี้ก็ ต้องกดไปสักรอบนึง ให้มันหายเคล็ดนะครับ เกลือเหมือนเดิมโอ้โหเกลือกว่าเก่าอีกอะวายแตกมาเออไหลเอมาสวยครับพันหกจังหวะนี้ไหลต่อ ยังไง อืมมาครับจังหวะนี้ไม่เกลือนี่ครับ ไม่เกลือครับถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนี่ครับ โอ้โหไปพันเก้าครับแล้วก็ยังเหลืออีกสี่หมุนครับผม ยังไงต่อหรือเปล่าเออสวยครับวายต่อสวยงามสวยงาม ยังไงครับจังหวะนี้ อือหือขอคูณหกสิบสี่มาหน่อยได้ไหม โอ้ถ้าคูณหกสิบสี่มานี่ผมว่าสวยงามเลยนี่ครับ แล้วก็แตกมาจังหวะนี้ครับพันสองเลยพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ครับผมมาหกพันแล้วนะ มายังไงฟรีในฟรีหรือเปล่า จังหวะนี้ครับผมว่าต้องโอ้โหเลยมาครับตัวที่สองยังมาครับผมอย่าบอกว่าสี่ตัว มาสักสี่ตัวได้ไหม โอ้โหฟรีเกมรอบที่สามนี่เอาอยู่เลยครับผมเป็นยี่สิบบาทครับ โอ้โหใครที่ยังไม่ได้เล่นตามเวลานะครับไปคลิกลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับ โอ้โหฟรีมา ฟรีได้ฟรีครับแต่ก็ไม่จ่ายเลยครับผม <laughs> จะมาเพื่ออะไรวะ โอ้โหสิบหมุนครับไม่เข้าเลยครับแล้วยังไง โอ้โหเกือบจะตกอยู่แล้วเอ้า สวยงามครับสามสิบหมุนครับ โอ้โหถ้ามึงมาขนาดนี้แล้วมึงไม่เข้าไม่ต้องมานะครับ เข้าหรือเปล่า มันต้องล้างเคสไปหนึ่งรอบครับผม โอ้โห สามสิบหมุนนะเนี่ย โอ้โหมาโอ้โห เพิ่งเข้าเองนี่ครับ มาเฉยๆครับแต่ก็ไม่เข้าไม่ไหลเลยครับ โอ้ โอ้โหนี่คือหงุดหงิดนะ ผมว่าหงุดหงิดนะจังหวะนี้นะ โอ้โห น่าเสียดายครับฟรีตั้งสามสิบหมุนครับผม โอ้แล้วแตกมาแค่นี้นะครับล้างเคสไปแม่งเลยเอ้ย อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายครับผม อ่าอย่าบอกว่าสี่สิบหมุนมาเอ้ยไม่มาว่ะ โอ้โหแล้วดูครับสามสิบหมุนเบ็ดยี่สิบบาทครับผม ถือว่าเกลือนะ ไม่เกลือกลางๆเลยแล้วกันนะครับสามพันกว่าบาทนะ อ่ะ เอาเป็นว่าหยุดเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับจากดูที่ฟรีเกมจังหวะเมื่อกี้แล้วสามสิบหมุนนะ ไม่แตกเลยนะโอ้โหก็ต้องหยุดกันพอๆคำนี้ดีกว่าดีกว่าไม่ได้ถอนนี่ครับผมยังไงก็ฝากกันไว้หน่อยนะครับใครที่เข้ามาแล้วอยากได้อยากถอนนะครับให้กดลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ แอดไข่ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ เอ้ยกดผิดโอ้โหกะมีแถมอยู่อ่ะสวัสดีกันด้วยนะครับผม